ไปเที่ยวลาวแบบไม่ต้องใช้ passport ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างครับผม ง่ายๆเลยนะ แค่บัตรประชาชนใบเดียวครับผม ก็คือคุณก็จะได้ใบผ่านแดนชั่วคราวมาครับ แล้วก็จ่ายตังค์แค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับก็ไปที่ตมนะครับ ก็คือตมไทยนะ แล้วไปยื่นเอกสารนะครับในช่องนะครับ และจากนั้นนะครับก็ไปทำการสแกนนิ้วทำเอกสารเสร็จ หลังจากนั้นนะครับก็ไปจ่ายค่าเรือนะครับ ถ้าเอาแบบรวมแบบไปกลับเลยนะ ก็ประมาณสักร้อยสี่สิบไปสักเจ็ดสิบกลับสักเจ็ดสิบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หรือราคาเนี่ยอาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ข้ามไปลาวได้เลยครับ ข้ามไปลาวเสร็จก็ไปทำเอกสารที่ตมลาวนะครับ ก็คือไปสแกนนิ้วเหมือนเดิมครับ สแกนใบหน้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จ่ายค่าเหยียบแผ่นดินลาวก็ ถ้าเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์ก็อาจจะประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ประมาณนี้ครับ หรือว่าถ้าเป็นช่วงวันเสาร์เนี่ยเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ประมาณสักร้อยบาทเนี่ยครับ พอจ่ายค่าเหยียบแผ่นดินลาวเสร็จแล้วก็เข้าไปเที่ยวลาวได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจคอนเทนต์ท่องเที่ยวของผมแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมติดตามได้ที่เก้งแอ่วไปเรื่อยได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ